Dance like there's no tomorrow.
อืม อืม ตู้เราก็มีเยอะนะ วันนี้ผมนึกอะไรออก สวัสดีครับ ผม ouandius และนี่คือ The Planet Crafter วันนี้เนี่ย ผมจะมาแนะนำ mod อีกตัวหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถเก็บของได้เลย โดยที่ไม่ต้องเปิดตู้ด้วย เออ สมมุติว่าเรามีของ ไม่ว่าจะกี่ชนิดก็แล้วแต่ เราแค่เดินเข้าใกล้ตู้ แล้วก็กดคีย์ อุ้ย เดี๋ยวน้ำ น้ำ ในกระเป๋าก็มี เออ กดแค่คีย์ลัด แล้วของเนี่ยมันจะเก็บเข้าตู้โดยอัตโนมัติเลย สะดวกไหมล่ะ ไปดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไง ก็คือมันจะชื่อว่า Quick Store Quick Store คืออะไร เขาบอกว่าไอ้ Quick Store เนี่ยจะช่วยให้เราเก็บไอเทม น่าจะเป็นไอเทมที่อยู่ในกระเป๋าเรานะ ไปสู่พวกตู้คอนเทนเนอร์ใกล้เคียง เอ่อ ที่มีรายการคล้ายกันเหมือนกันอย่างน้อยหนึ่งรายการ เอ่อ เขาบอกว่า mod นี้จะช่วยเราจัดเก็บได้อย่างรวดเร็ว Hotkey Default ก็คือ L เราสามารถเปลี่ยนได้ใน config นะ แล้วก็มันจะเก็บไอเทมไปสู่ตู้ที่อยู่ใกล้เคียง Default คือ ยี่สิบ เมตร น่าจะ config ได้ ที่มีรายการคล้ายกันอย่างน้อยหนึ่งรายการ อันนี้เขาบอกว่าเป็นตัวอย่างนะ อันนี้คือตัวอย่างเขาบอกว่าเราสามารถไป เอ่อ config ใน ในไฟล์ config น่าจะชื่ออันนี้ ก็คือเราน่าจะสามารถไประบุได้ว่าเราจะเก็บแต่ไอเทมชนิดไหนอ่ะ ถ้าไม่มีมันก็จะไม่เก็บประมาณนั้น เออ เพราะว่าบางรายการเนี่ยเราอยากจะถือไว้เราไม่อยากเก็บไง แต่สำหรับผมผมคงไม่ config ก็คือเอาไว้เวลาฟาร์ม มันก็มีแค่นี้ อ่า ไปโหลดเลยดีกว่า โหลดเลย มาแล้วนี่ Quick Store เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วผมก็จะเอาไปไว้ที่เดิมนี่ที่นี่ ดับเบิลคลิก ไปที่หน้าเกม เป็น Fish X Plugin แล้วก็ดึงมาเลยนี่ Quick Store ดึงมาเลย มันไม่น่าจะตีกับตัวอื่น แล้วก็ run เอาแร่มา ไหนมาทดสอบกันหน่อย สมมติว่าผมมีแร่พวกนี้ไว้ในมือนะ แล้วผมจะเก็บ โดยใช้ Quick Store Quick Store ก็คือผมระยะ เอ่อ ผมไป config แล้วนะ ผม config ไว้ที่ระยะ ห้าสิบ เมตร ปุ่มคีย์ลัดก็คือ L ใช่ไหม กด L นี่ไง มันเก็บให้เลย ไทเทเนียมไม่เก็บเพราะว่ามันเต็มตู้แล้วเนี่ย ถ้าเต็มตู้มันก็ไม่เก็บ เจ๋ง เอาอีก เอาอีก <laughs> เอาอีก เอาอีก เอ้ย ถ้าสมมุติว่าเป็นน้ำผึ้งล่ะ เดี๋ยวผมจะลองกด กดตรงนี้เลยนะ กด L ไม่ถึง แสดงว่า ห้าสิบ เมตร ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้ ยังไม่ถึง ตรงนี้ ยังไม่ถึง เอ้ย มันไม่มีของนี่หว่า <laughs> ผมต้องใส่น้ำผึ้งไว้ก่อน โอเค โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ สมมติว่า เอ๊ะ มันจะเกิดใหม่ยัง สมมุติว่าผม จากตรงนี้นะ ห้าสิบ เมตร จะถึงไหม กด L ไม่ถึง ตรงนี้ก็ยังไม่ถึง ตรงนี้ ถึงแล้ว นี่คือ ห้าสิบ เมตร ถ้าผมยืนอยู่กลางฐานเนี่ย ครอบคลุมเลยนะ ครอบคลุมทั้งฐานเลย เนี่ยโคตรไกล นี่คือตู้เก็บ ใช่ไหม นี่ไง แต่ผมยืนตรงนี้เลยนะ เนี่ย ยืนประมาณเนี้ย โคตรไกล ห้าสิบ เมตร ไหน เอ้ย เฮ้ย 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 มันต้องหยิบ ต้องเข้าไปหยิบอาหารกิน อืม เฮ้ย น้ำผึ้งมันกินได้เลยปะ อ๋อ ได้แค่สิบ restore แค่สิบ เก็บพวกไอ้นี่ดีกว่า พวกของทำ ไปทำปุ๋ยอะไรเงี้ย น้ำไปด้วย แล้วก็ โอ้โห <laughs> ดู ออกซิเจน คือมีเทน เฮ้ย ผมทำตู้ ตั้งตู้ออกซิเจนไว้แถวนี้ดีกว่านะ แล้วผมก็กดแบบ Quick Store อ่ะ <laughs> เออเนี่ย ถ้าผมกด L ตรงเนี้ย นี่ไง ไปหมดเลย เออ ดีว่ะ แล้วแสดงว่ามันเต็มตู้แล้วเนี่ย เนี่ย เก็บไม่หมด น้ำก็เต็มแล้ว ผมจะลองทำ เอ่อ แบคทีเรีย สลายหมดเกลี้ยงเลย มีเทนมีเยอะ ปุ๋ย tier หนึ่งก็ทำไม่ได้ไม่มีสาหร่ายเนาะ ซัฟเฟอร์ก็ไม่มี ไปเอาซัฟเฟอร์กับสาหร่าย ซัฟเฟอร์ อันนี้คือเราไม่จำเป็นต้องตั้งชื่อตู้นะ แค่เราเก็บของชนิดเดียวกันไว้ในตู้อ่ะ มันก็จะไปหากันเอง สมมุติว่าผม ผมเก็บสาหร่ายอยู่นี่ใช่ไหม แล้วผมก็กด L เฮ้ย ไม่ถึงเว้ย <laughs> อ๋อ ไกลไป อาจจะต้องประมาณอยู่ตรงนี้ แล้วกด L นี่ไง สาหร่ายไปเข้าตู้แล้ว เออ ไม่ต้องขยายกระเป๋าก็ได้มั้ง โอเค เต็มแล้ว จากระยะนี้ ไม่น่าจะได้ จากระยะนี้กด L โอเค เข้าไปแล้ว แต่ว่ายังเหลืออยู่นะ เพราะว่าในกระเป๋าผมเนี่ย มีเยอะเกินไป ตู้มีเก็บไม่พอ ทำปุ๋ย ทำสาหร่าย ทำแบคทีเรียด้วย แล้วจากนั้นก็กด L นี่ มันก็ไปเก็บ แต่ว่า แต่ว่าของมันเต็มกระเป๋า โอเค นี่ก็คือ Quick Store Quick มากๆ โคตร Quick ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะ ไปลองใช้ดู ผมว่ามันเป็น mod ที่สะดวกมากอีก mod หนึ่งนะ ไปก่อนดีกว่า สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม